ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ hitachi นะครับ วันนี้มาซ่อมที่บ้านลูกค้านะครับ เพราะว่ามันอยู่ชั้นสี่นะครับ ด้านฟ้า อ่านะครับ ยกลงยากนะครับ อาการนะครับ เนี่ยเปิดอ่าสวิตช์ประตูล็อกนะครับ เปิดออกไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็น สิบสามกิโลเนาะ กด play ได้ปิดเปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเครื่องได้นะครับ อ่าน้ำเข้านะครับ อุ้ย อ่ะ โอเคนะครับ ก็เดาว่าสวิตช์ประตูเนี่ยจะเสียนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการตรวจซ่อมกันนะครับ ไม่ตรวจนะครับ คือเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนกัน อ่ะเชิญหน่อย วันนี้ลูกมือไม่มานะครับ ต้องมาทำเองนะ เฮ้ยยะลืมเอาสว่านมือมาอีก ไขควงนะ โอ้โห ตึงมากเลยนะ
ตะวันมืออยู่ไหน
ลืมเอามา
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน เตรียมมาอย่างดีนะ ลืมเอามาเฉยเลยสว่านมือคงไม่ออกหรอก โคตรแน่นเลยโอ้ปวดมือเลย น็อตขึ้นสนิมนะครับโอเคขนาดฟ้ามยังหนักเลย รุ่นนี้อาการเสียจุกจิกมากนะครับ สนิมกินหมดแล้ว หมุนมือเลย ลืมสว่างได้ไงเนี่ย
หรือว่าจะกินเอ็มร้อยก่อนทำ
จะเปลี่ยนน็อตสนิมออกด้วยนะ นี่นะครับตัวที่เสีย มาดูใกล้ ก็ถอดออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป อะไรนะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปวิเคราะห์เยอะนะครับ โอ้ย ไม่ออก สนิม มีพัดลมอยู่นะ ตัวนี้ถอดได้เลยนะครับ มันจะมี มีขั้วที่ไม่เหมือนกันนะครับ เปิดไฟตรงไหนวะเนี่ย คือ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ อ่ะปิดข้าง ก็เปลี่ยนแทนไปได้เลย ค้าง โอเคครับ เดี๋ยวลองก่อนเนาะ เผื่อมันไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> จะได้ไม่ต้องถอดอีกรอบ หนักอ๋อ แล้วตัวนี้เปิดได้ ตอนนี้เปิดได้นะครับ ก็คือตอนตอนสายมันไม่ได้ล็อกอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะลองสั่งปั่น ปั่นแห้งนะครับ ปั่นมา เพื่อให้มันล็อกเนาะ โอเค ตอนนี้คือมันมันล็อกแล้วนะครับ ขึ้นเป็นเครื่องหมายเครื่องหมายล็อกนะครับ ก็ ในตอนแรกนะผมลืมให้ดู ตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นเครื่องหมายล็อกนะครับ แต่ว่ามัน มันยังล็อกอยู่นะครับ มันเอาไม่ออก อ่า เดี๋ยวผมจะลอง stop นะครับ ลองหยุดเนาะ เดี๋ยวจะดูว่ามันมันจะคลายคลายล็อกไหม อ่า ตัวล็อกนี่หายไปแล้วนะครับ ตัวล็อกหายไปนะครับ ก็เปิดเครื่องได้นะครับ โอเค ก็ตรงเนี้ยบางทีมันไม่ได้เสียสวิตช์นะครับ ถ้าเครื่องหมายล็อกมันยังขึ้นอยู่นะครับ ก็จะไปดูเป็นพวกมอเตอร์เดนพวกอะไรสายไฟอะไรฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าตรงเนี้ยมันปลดล็อกแล้วก็คือสวิตช์มันต้องปลดล็อกนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ล็อกก็แสดงว่าวงจรสวิตช์ตรงเนี้ยมีปัญหาแล้ว แล้วก็ อาจจะเป็นที่สายไฟหรือว่าอาจจะมีอะไรติดหรือว่าบอร์ดอาจจะเสียก็ได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นให้ลองเปลี่ยนสวิตช์ดูก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรนะ อ่า ถ้าไม่มีอะไรก็ต้องวัดไฟเอานะครับ หรือว่าต้องถอดมาเช็คเอานะครับ สาเหตุของการเสียนะครับ ผมเดาว่าตัวมอเตอร์ เนี่ย มอเตอร์ในตัวนี้เสียนะครับ ก็ อ่า ตัวที่ผมถอดไว้นะครับ มีหลายตัวเนาะ คือตัวมอเตอร์ไม่เสียนะครับ อาจจะเป็นเสียที่สวิตช์หน้าสัมผัสเฉยๆอ่ะ ตัวอย่างตัวนี้มอเตอร์เสียนะครับ เราก็สามารถไปเอา อ่า มอเตอร์เครื่องไอตัว ตัวสวิตช์ตัวเนี้ยมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้า อ่าคุยกับลูกค้านะครับ ว่าเป็นอะไหล่มือสองนะครับ ก็จะช่วยประหยัดต้นทุนได้นะครับ โอเค เครื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มา มาถ่ายอยู่บ้านลูกค้าด้วย โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมประกอบก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ